สวัสดีค่ะนันนะคะ แล้วก็พบกับอันอีกนะคะ ในช่องอันขายฟอร์ด Channel นะคะ แล้วก็เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ วันนี้อันพามาชมนะคะตัว Next Gen ที่ทุกคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือ Next-gen Ranger นะคะ Raptor นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเบนซิน 3.0 ลิตรนะคะ เป็นเครื่อง V6 Twin-turbo Ecoboost นะคะ กำลังสูงสุดถึง 397 แรงม้า 583 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนนะคะแบบ Part Time และ Full Time นะคะ ที่พิเศษกว่านั้นก็คือมาพร้อมกับโช้คไฟฟ้านะคะ ที่สามารถปรับโหมดได้ถึง 3 โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Signature นั่นก็คือโหมดบาฮา โหมดสปอร์ต แล้วก็โหมดปกตินั่นเองนะคะ มาชมกันในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ เริ่มจากตัวไฟหน้าแบบ Matrix นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าระบบเปิดปิด และไฟสูงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีระบบในการป้องกันการแยงตา ลดแสงความเข้มของแสงอัตโนมัตินะคะ ซึ่งอัจฉริยะมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้ามาในแบบของ Raptor เลยนะคะ ก็คือดุดันมากนะคะ ช่องระบายความร้อนใหญ่มากนะคะ ด้านล่างก็จะมาในส่วนของตัวกันกระแทกใต้ท้องรถฉบับของ Raptor เองนะคะ พร้อมกับ ตะขอลากจูง2อันนะคะ ที่จะสามารถดูจากโหมดลากจูงได้นะคะ จากด้านหน้าพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ ที่สามารถซูมเวลาเราลากจูงได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของต่อไปในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างมาพร้อมกับยางนะคะ ตัวนี้เป็นยาง BF ติดนะคะ แล้วก็แม็กขอบ 17 นะคะ ตัวนี้เป็นยาง All Terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนขรุขระนะคะ รีดน้ำได้ดี แล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีเช่นกันนะคะ ตัวนี้สเปคยางจะอยู่ที่ 285 70 R17 นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวบันไดนะคะออกแบบมาให้กันลื่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ตัวมิติของรถนะคะ ตัวถังจะขยายออกใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวท่อนะคะ ตัวท่อของ Raptor สามารถปรับได้ถึง 4 โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกตินะคะ โหมดเงียบ โหมดสปอร์ต โหมดบาฮานะคะ สามารถปรับตั้งได้จากฝั่งของคนขับนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวท้ายก็ยังจะมีในส่วนของตัวตะขอนะคะ 2 อันเหมือนกันนะคะ ข้างหน้า 2 ข้างหลัง 2 นั่นเองนะคะ ฝาท้ายก็เป็นแบบผ่อนแรงนะคะ เปิดง่ายสบายมากเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัว ไฟนะคะ ตัวไฟตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ blind spot นะคะ ที่จะมีการสัญญาณเวลาเราถอยหลังแล้วมีวัตถุนะคะ ที่วิ่งเข้าจะมาโดนรถเรารถจะเบรกอัตโนมัติให้ทันทีนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของด้านในตัวรถกันค่ะ เรามาดูภายในกันนะคะ ภายในของ Raptor นะคะ ก็จะมีส่วนของพิเศษก็คือลูกค้าสังเกตไหมคะว่าจะมีด้ายสีแดงแล้วก็ออกสีส้มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบพิเศษเฉพาะ Raptor เลยนะคะ ตัวเบาะปรับได้ถึง 10 ทิศทางนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะ Alcantara นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของมีจุด mark นะคะ สี ส้มแบบนี้นะคะ เพื่อให้ลูกค้าดูว่าเราวงเลี้ยวไปตรงไหนแล้วนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเสียงนะคะ B&Go เลยนะคะลำโพง 8 ตำแหน่งนะคะ ที่ขาดไปได้เลยก็คือเกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดนะคะ เป็นเกียร์โอเวอร์ไดที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาพร้อมกับโหมดขับขี่ถึง 7 โหมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของปุ่มในการหมุนปรับ 4 low 4 high นะคะ แล้วก็จะมีแบบขับ 4 ออโต้นะคะ 4A นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอก็เป็น Sync 4A ขนาด 12 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็หน้าปัดก็ 12 นิ้วเหมือนกันนะคะ พวงมาลัยก็มาพร้อมฟังก์ชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบCruise Control แบบ Stop and Go นะคะ ที่สามารถหยุดรถแล้วไปต่อได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ ก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะของ Raptor นะคะ พิเศษก็คือสามารถปรับได้ 3 โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดนุ่ม แล้วก็โหมดสปอร์ตนั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้ตามการขับขี่ของลูกค้าได้เลยนะคะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวชาร์จแบตไร้สายนะคะ Air Auto แยกอิสระนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวอันจะอธิบายในส่วนของที่มันแปลกใหม่มาจากตัวหลักๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนขาดไม่ได้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเชื่อมต่อเวลาลูกค้านะคะที่ออฟโรดจะต่อไฟสปอตไลท์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากค่ะ เสียบแล้วก็สามารถปรับตำแหน่งได้จากตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมส่วนอื่นกันค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ Next-gen Ranger นะคะ Raptor นะคะ สามารถเข้ามาดูรถที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ ซึ่งเราจะจัดงานขึ้นนะคะ ในช่วง 19 ถึง 21 นี้นะคะ มาชมกันได้นะคะสำหรับรถ Raptor เป็นรุ่นที่ผู้หญิงอย่างอันยังอยากได้เลยนะคะ ในความเท่นะคะเป็นผู้หญิงก็อยากขับรถเท่ๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่ออันได้นะคะ ที่เบอร์ 0824967839 นะคะ หรือมาพบกันที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากให้อันรีวิวรถรุ่นไหนนะคะ สามารถ request เข้ามาได้หรือแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้อันทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้อันไปก่อน สวัสดีค่ะ